ມື້ນີ້ຂ້ອຍຢາກມາເວົ້າເລື່ອງໄຟຟ້າເນາະ ບໍລິສັດໄຟຟ້າລາວ. ໂອ້ຍ ເບື່ອເດ້ ຈັກຊິເວົ້າອັນໃດ. ຄັນເກັບຄ່າໄຟຂຶ້ນເນາະ ໄຟຟ້າຫັ້ນນະ ລົມພັດໜ້ອຍໜຶ່ງກໍບໍ່ມາ. ໄຟບໍ່ມາບໍ່ແລ້ວໃດ໋ ຄັນໄຟບໍ່ມາແລ້ວນ້ຳກໍບໍ່ມາພ້ອມ. ຈັກຊິໃຫ້ວ່າຈັ່ງໃດ ບໍ່ເຂົ້າໃຈໄຟຟ້າລາວ. ລາຄາໄຟຫັ້ນນະຂຶ້ນເອົາ ຂຶ້ນເອົາ ຂ້ອຍບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າອັນປະເທດລາວຜະລິດໄຟຟ້າເອງ ແລ້ວເປັນຫຍັງຈຶ່ງຄ່ອຍອັນໄຟຟ້າຂຶ້ນເອົາແທ້ເອົາວ່ານະ ຂ້ອຍບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ຄັນຜູ້ໃດເຂົ້າໃຈມາອະທິບາຍໃຫ້ຟັງແດ່ເດີ ເພາະວ່າຄວາມຮູ້ໜ້ອຍ ວ່າຈັ່ງຊີ້ຊະ. ຄວາມຮູ້ໜ້ອຍກໍເລີຍບໍ່ເຂົ້າໃຈ. ບໍ່ເຂົ້າໃຈເລື່ອງວ່າອັນຜະລິດໄຟຟ້າເອງ ແລ້ວກໍສົ່ງອອກໄປຕ່າງປະເທດໄປຂາຍອີກຍັງບໍ່ແລ້ວເນາະ. ບັດປະຊາຊົນພວກຄົນລາວຜູ້ອັນຊົມໃຊ້ບໍລິການນີ້ນະ ຟ້າມືດຟ້າຄຶ້ມຊື່ໆນະ ບໍ່ມີເລື່ອງຫຍັງນະ ກະມອດນະ. ມັນເປັນອີ່ຫຍັງ ບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຝາກຖາມແດ່ເດີ. ຝາກຖາມພວກຜູ້ໃດທີ່ວ່າກ່ຽວຂ້ອງນະ ຕອບໃຫ້ຂ້ານ້ອຍແດ່ ຂ້ານ້ອຍບໍ່ເຂົ້າໃຈ ຕອບໃຫ້ຂ້ານ້ອຍແດ່ ວ່າຈັ່ງຊີ້ຊະ. ເທິງເກັບແພງ ເທິງຍັງບໍ່ແລ້ວ ແລ້ວເປັນຫຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງກໍມອດ ບຶດໜຶ່ງກໍມອດ ບຶດໜຶ່ງກໍມອດ ໄຟບໍ່ມາ ນ້ຳບໍ່ມາ.
ມີໜຸ່ມລາວนะครับ ມາຄອມເມັນສົງໄສພີ່ນ້ອງนะครับ ວ່າປະເທດໄທນີ້ບໍ່ແມ່ນແບັດເຕີຣີແຫ່ງອາຊຽນທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າເປັນຫຍັງຄ່າໄຟນີ້ຄືມາຖືກແທ້ ເພິ່ນວ່າເນາະ. ບ້ານເຮົານີ້ຄ່າໄຟຄືແພງແທ້ຄັບ ພີ່ນ້ອງເອີຍนะครับ คนลาวเริ่มรับบ่ไหวพี่น้องครับเนาะ ค่าไฟแพงหลายนะครับ อยู่บ้านเกิดของตัวเอง ก็เลยนะครับ คอมเมนต์ในช่องผมหลายคนนะครับ ว่าเป็นหยังบ่าวนุ เจ้าฮู้ว่าเป็นหยังประเทศไทยนี่คือ ไฟบ้านเพิ่นคือสว่างไสวแท้ เพิ่นบ่แม่นแบตเตอรี่แห่งอาเซียน นี่คือแบบ คือสว่างไสวนะครับพี่น้อง เห็นบ่ กลางคืนนะครับผมทุกคน กลางคืนก็เหมือนกลางวันนะครับ คือเอาง่ายๆนะครับพี่น้อง คนลาวเขาคิดว่าประเทศลาวนี่ หรือว่าเขื่อนลาวนี่หลายนะครับ คิดว่าแบบค่าไฟคือสิแบบบ่แพงนะครับผม คือล่าสุดนี่คนลาวหลายๆคนมาเริ่มมาบ่นนะครับว่าค่าไฟแพงทุกคน ทั้งที่ว่าประเทศลาวนี่เป็นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับ มีเขื่อนไฟฟ้าหลายเขื่อนนะครับผม แต่ที่แน่ๆนะครับ เขื่อนไฟฟ้านะ นายทุนเป็นของต่างชาติเนาะ ของต่างชาติและของประเทศไทยนะครับ หลายเขื่อนนะครับผม คือฝั่งลาวเราก็มีหุ้นส่วนนะครับ แต่มีหุ้นส่วนน้อยพี่น้อง ก็เลยว่าเป็นหยังค่าไฟบ้านเฮาคือแพงแท้ทุกคน แต่ประเทศไทยเป็นหยังเพิ่นบ่แม่นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนพี่น้อง เพิ่นคือมีไฟพุ้น ถนนหนทางพี่น้อง ไฟฟ้าสว่างไสวเลยครับ กลางค่ำกลางคืน คือหนึ่งนะครับพี่น้อง งบประมาณเนาะ เอาง่ายๆนะครับ และไอเดียพี่น้อง ไอเดียในการคิดค้นนะครับผม อย่างเช่นไฟฟ้าเนาะ แบบเนี้ยคือน่าจะเป็นไฟฟ้าเกี่ยวกับไฟฟ้าโซลาร์เซลล์นะครับ ไฟฟ้าแสงอาทิตย์พี่น้อง อย่างเช่นแบบนี้ครับ นี่ๆ เห็นบ่ทุกคน นี่ครับพี่น้อง เห็นบ่ ไฟฟ้าแสงอาทิตย์ทุกคน นี่ครับ มีระบบโซลาร์เซลล์นะครับ อันนี้คือไฟ น่าจะเป็นไฟสัญญาณนะครับผม นี่อย่างเช่นแบบนี้ทุกคน คือไฟเนี่ยจะปิดเปิดอัตโนมัติพี่น้องเอ๋ย พอถึงกลางค่ำกลางคืนเนาะ พอเวลาถึงเวลาที่ปิด เวลาที่สว่างก็ปิดนะครับ ถึงเวลาที่มืดเนาะพี่น้อง ก็จะเปิดเองทุกคน คือไฟนะครับ ออโต้นะครับผม นี่คือประเทศไทยทุกคน ถึงว่าบ่แม่นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนพี่น้อง แต่ว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นเจ้าของกิจการเขื่อนในลาวหลายเขื่อนนะครับ บอกง่ายๆ คือบ้านเฮามีเขื่อน แต่ว่านำใช้บ่ได้ทุกคน บ่เก่งในการที่จะสามารถคิดค้นนะครับพี่น้อง ก็เรียกว่าอาศัยคนที่เก่งเข้ามาลงทุนเนาะ ก็ได้ส่วนแบ่งนำนะครับทุกคน นี่แหละ หนุ่มลาวที่อยากฮู้นะครับผมว่าเป็นหยังประเทศไทยคือสว่างไสวแท้ เป็นหยังคือค่าไฟคือบ่แพง ก็ย้อนว่าบ้านเพิ่นนะครับ หนึ่งมากอะนะครับผม ไฟฟ้านะครับ มี ถึงว่าบ่แม่นแบตเตอรี่แห่งอาเซียน แต่ว่าสว่างไสวทุกคนเนาะ เพราะว่าเป็นเจ้าของเขื่อนหลายหลายจุดหลายบ่อนทุกคน แต่ก็งบประมาณเพิ่นหลายทุกคน อย่างเช่นแบบนี้เนาะ ติดตั้งไฟโซลาร์เซลล์นะครับ ตลอดเส้นทางพี่น้อง เบิ่งครับเนี่ย จุดนี้คือจะถ่ายให้ดูนะครับผม นี่ทุกคน นี่แหละอยากให้มนุษย์ถ้ำเราได้เห็นพี่น้องว่าประเทศไทยบ่แม่นแบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับ แต่ว่าเป็นเจ้าของเขื่อนหลายเขื่อนในลาว เขื่อนใหญ่ๆ ในลาวหลายเขื่อนนะครับ เป็นฝีมือของคนไทยเบิดเลยครับ นี่เห็นบ่พี่น้อง เนี่ยประมาณ 6 โมงนะครับ แต่ว่าไฟสว่างไสวทุกคน นี่นะครับ ของแท้ของแท้ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่ กลางค่ำกลางคืนดูถนนหนทางนะครับผม การเดินเรือเดินรถ เนี่ย ไฟฟ้าไร้คนขับพี่น้องเอ๋ย จุดนี้ เห็นบ้านผมนะครับ หลายคนมาบ่นเนาะว่าค่าไฟแพง ค่าไฟแพงทุกคน แต่ว่าบ่ฮู้จุดหมายปลายเหตุนะครับ ก็ย้อนว่าบ้านเฮายัง สิว่าจั่งใดนะครับพี่น้อง ยังอาศัยต่างชาติหลาย ก็เลยว่า เอาง่ายๆ ก็คือยังบ่ทันมีความสามารถที่จะผลิตเองนะครับ อันนี้ก็เข้าใจครับพี่น้อง ก็ล้วนแต่เนาะ คนที่ให้คนอื่นมาลงทุนนะครับ หรือว่าอาศัยคนอื่นก็อาจจะได้ส่วนแบ่งบ่เต็มที่ อาจจะได้เงินนะครับ ในการเก็บไฟบ่เต็มที่นะครับ นี่ทุกคน อันนี้เหลือๆ ครับพี่น้อง ไฟฟ้าทางนี้เนาะ บ่จักไฟอัตโนมัตินะครับ ไฟโซลาร์เซลล์ แล้วก็ไฟฟ้านะครับ ไฟฟ้าที่เป็นไฟฟ้า 100% นะครับผม นี่ทุกคน เนี่ย อย่างเช่นแบบนี้ครับพี่น้อง เบิ่งครับ ไฟมีตลอดนะครับผมทุกคน นี่แหละผมถึงมักการเดินทางเมืองไทยเนาะ ย้อนว่ามันสะดวกสบายทุกคน แล้วก็การจัดวางนะครับ การเป็นระบบระเบียบเนาะ คือนอกเมือง ชานเมือง เขตต่างจังหวัดนี่จะมีไฟนะครับ เกือบๆ ตลอดสายพี่น้อง อันนี้คือแบบ ผมไปอุบลเนาะ ยังเห็นแบบ โอ้โห ตลอดสายนะครับ ทุกจุด นี่ครับผม นี่อย่างเช่นเนาะ เนี่ย สกายวอล์กทางเดิน ฝนตก
Passengers who would like to connect
ก็บ่ย้านพี่น้อง แดดออกก็บ่ย้านนะครับ เพราะว่าไฟ มันมีไฟแบบไฟฟ้าแบบทุกบ่อนนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบ สำหรับผู้โดยสารที่มีความประสงค์เดิน
ในความปลอดภัยนี่นะครับ ไผสิมาเฮ็ดบ่ดีบ่ร้ายพี่น้อง นี่เห็นบ่ครับ กล้องวงจรปิด ทุกคน นี่ เมืองไทยเนาะ กล้องวงจรปิดนะครับ มีเกือบทุกที่พี่น้อง
Like to connect to the MRT Pink Line, please use exit number
ดูครับทุกคนครับผมเนาะ บรรยากาศกลางค่ำกลางคืนพี่น้องเอ๋ย นี่ครับ น้ำไหลไฟสว่างอีหลีทุกคนเนาะ น้ำไหลไฟสว่างอีหลีครับพี่น้อง แบบนี้ถึงจะเรียกว่าน้ำไหลไฟสว่างทุกคน หนทางสะดวกพี่น้องเอ๋ย คุณ นี่ครับ คือบ้านผมหลายๆ คนเขาเข้าใจว่าประเทศลาวนี่เป็นคนผลิตไฟฟ้าเนาะ แต่ว่าเป็นหยังไฟฟ้าคือราคาคือแพงนะครับพี่น้อง เอาง่ายๆ นี่อย่างเช่นเห็นปะ ไฟฟ้าแบบ โอ้โห สว่างไสวมากทุกคน นี่ครับ โอน คือแต่ละจุดนะครับพี่น้อง หนทางอยู่ไสพี่น้อง ไฟฟ้าก็แบบทั่วถึงเลย นี่อย่างเช่นนะครับ สถานีรถไฟนะครับทุกคน คือบ่ต้องย้านนะครับพี่น้อง เมืองไทยว่ากลางค่ำกลางคืนสิมืดเนาะ บอกเลยว่าสว่างไสวทุกจุดนะครับ นี่ทุกคน บรรยากาศ บรรยากาศทุกคนครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องเอ๋ยนะครับ พามาเบิ่งเนาะ คนบ้านผมเขาแบบบางคนเขาก็มาคอมเมนต์ บางคนก็แบบบ่นพี่น้องว่าค่าไฟคือแพงแท้นะครับ เป็นหยังคือแพง คือแพง บ่เข้าใจเนาะครับ ก็เลยว่ามาถ่ายทอดให้เบิ่งครับพี่น้องว่าเมืองไทยนี่นะครับ เพิ่นเป็นเจ้าของเขื่อนอยู่ลาวหลายทุกคนเลย นี่ คุณ แบตเตอรี่แห่งอาเซียนนะครับ บ้านผมเขาเข้าใจผิดนะครับพี่น้องว่าประเทศตัวเองมีเขื่อนไฟฟ้าหลายเนาะ แต่ว่าก็คือเป็นของต่างชาติที่สัมปทานนะครับทุกคน มีหลายก็จริงนะครับ แต่ว่าเฮาหุ้นส่วนเฮาหน่อยนะครับ หุ้นส่วน 20% 30% ทุกคน นี่ครับ บรรยากาศการเดินรถเดินเรือนะครับผม นี่นะครับผม บรรยากาศพี่น้องเอ๋ย นี่ทุกคน นี่ครับพี่น้อง รถไฟฟ้าสายสีแดงนะครับ ไปชานเมืองแล้วก็ออกไป เข้าไปบางซื่อนะครับ นี่พี่น้องเอ๋ย บรรยากาศประมาณนี้นะครับผม เนี่ย ไฟฟ้าสว่างไสวนะครับ คือความปลอดภัยนะครับ และความอุ่นใจเนาะ ในการเที่ยวเมืองไทยนะครับ หรือว่าการมาอยู่เมืองไทยก็นี่ครับ เห็นความปลอดภัย เห็นการเอาใจใส่นะครับผม ดูครับผม บรรยากาศพี่น้อง ประมาณนี้ทุกคนเนาะ คลิปนี้พี่น้องเอ๋ย ขอบคุณหลายๆ ครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะครับทุกคนเอ๋ย สวัสดีครับ